ต่อไปค่ะไปต่อกับข้อที่3นะคะ ข้อที่3นะคะเขาบอกว่าจากรูปนี้นะคะกำหนดให้ AD นะคะนี่ก็คือ AD ตัดกับ CB นะคะนี่คือ CB ค่ะทีนี้ที่จุด O ตามรูปเลยนะคะนี่ที่จุด O ถ้า BO นะคะเท่ากับ8นะคะ BO เท่ากับ8นี่คือ BO เท่ากับ8อ่ะครูขอเขียนไว้ อันนี้เท่ากับ8หน่วยนะคะ ถ้า BO เท่ากับ8หน่วยจงหาความยาวของ DO นะคะนี่คือ DO ต้องหาตรงนี้นะทุกคนนะคะว่ายาวเท่าไหร่เอ่ยซึ่งจะเห็นว่าด้านนี้กับด้านนี้มันเหมือนเป็นด้านที่เท่ากันเนาะดังนั้นสิ่งที่ช่วยในการบอกได้ว่าด้านนี้มันเท่ากันจริงไหมนั่นก็คือเราต้องพบว่าสามเหลี่ยมนี้สามเหลี่ยมที่1กับสามเหลี่ยมที่2เนี้ยมันเท่ากันทุกประการ โอเคไหมก็เหมือนเดิมนะคะเราก็พิจารณาเลย พิจารณาสามเหลี่ยม2ลูกที่เราให้มาเนี่ยก็คือ สามเหลี่ยม2รูปที่เราต้องการพิสูจน์นะคะก็คือสามเหลี่ยม ABO ตรงนี้ และสามเหลี่ยมอะไรคะและสามเหลี่ยมอีกอันนึงก็คือสามเหลี่ยม CDO ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราจะพิจารณาสามเหลี่ยมนี้ว่าเท่ากันทุกประการไหมเราก็ไปดูรูปก่อนว่าเอ๊ะมันเท่ากันทุกประการไหมแล้วเท่ากันทุกประการแบบไหนจะเห็นว่ามุมนี้กับมุมนี้มันเท่ากันเห็นไหมเขาขีดไว้นะคะเดี๋ยวครูขอ ขีดเส้นทึบไปอีกนะคะอีกเส้นหนึ่งนี่มุมนี้กับมุมนี้เท่ากันและก็มีด้านนี้กับด้านนี้ที่เท่ากันนอกจากนี้นะคะมันยังมีมุมที่เท่ากันนั่นก็คือมุมนี้กับมุมนี้นะคะทำไมมุมนี้กับมุมนี้มันเท่ากันนะคะมันเป็นบทนิยามถ้าสมมุติว่าเส้นตรงสองเส้นมันตัดกันนะคะและมุมตรงข้ามมันจะเท่ากันเสมอ โอเคเนาะ เราจะเห็นว่ามีมุมสองมุมนะคะอย่างเงี้ย ที่มันเท่ากัน และก็มีด้านที่เท่ากันที่อยู่ตรงข้ามกับมุมที่มันเท่ากันแบบเนี้ยแปลว่าสามเหลี่ยมสองรูปเนี้ยมันเท่ากันทุกประการแบบมมดก็คือมุมมุมด้านนะคะนี่มุมมุมด้าน มุมมุมด้านนะคะดังนั้นเราก็เอามาเขียนเลยค่ะทุกคน ก็มันมีมุมอะไรบ้างที่มันเท่ากันก็จะเห็นว่ามุมแรกก็คือนี่ BAO นะคะ BAO เท่ากับ DCO นะคะ อันนี้ก็กำหนดให้เนาะกำหนดให้ ต่อไปนะคะมีมุมไหนอีกที่เท่ากันนี่มุมที่อยู่ตรงข้ามก็คือมุม AOB นะคะเท่ากับมุม COD นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าให้เหตุผลเลยค่ะว่าครูถ้าเส้นตรงนะคะ ถ้าเส้นตรง สองเส้นตัดกัน แล้วมุม ตรงข้ามนะคะ จะมี ขนาดเท่ากันค่ะ นี่ขนาดเท่ากัน แบบนี้เลย และนอกจากนี้มีมุมแล้วก็มีด้านที่เท่ากันนั่นก็คือด้าน AB นะคะ เท่ากับ CD ค่ะ ก็คือกำหนดให้ เขาขีดมาให้นะคะว่าด้าน2ด้านนี้มันเท่ากัน แปลว่าดังนั้นก็จะสรุปเหมือนเดิมก็คือสรุปเลยค่ะว่ามีสามเหลี่ยม ABO นะคะ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม CDO แบบ มุมมุมด้านค่ะ และก็ถ้ามันเท่ากันทุกประการแล้วมันจะทำให้ด้านเนี่ย ด้าน DO นะคะ มันจะเท่ากับด้าน BO จะได้นะคะ นี่ BO เท่ากับ นี่ BO เท่ากับ DO นะคะ DO เท่ากับตรงนี้ถ้าตรงนี้มันยาวเขากำหนดให้ BO มันยาว 8 หน่วย แล้วแปลว่า DO ต้อง 8 หน่วยเช่นกัน นะคะ ก็ให้เหตุผลเลยว่า เพราะนะคะด้านคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการนะคะ จะยาวเท่ากัน ก็ตอบเลย นี่ โอเคนะคะสำหรับข้อ 3 ก็มีเพียงแค่นี้ต่อไปไปดูข้อที่ 4 ได้เลยค่ะ